ถ้าเป็น เอ็ม บี เอ เนี่ยฮะมันจะเหมาะอ่าก็แน่นอนครับผู้บริหารที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วอะฮะอ่าเขาไม่ได้มีเวลามาเรียนเยอะ แต่ทำไมโอ้โห ซี อี โอ ที่สามารถทำเงินได้เป็นพันพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะทั่วโลกเนี่ยจะเป็นจะต้องเรียน เอ็ม บี เอ นะก็เพราะว่าเขาเรียนลองผิดลองถูกไงฮะ ลองผิดเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าได้เงินคืนนะ คุณลงทุนอะไรอะลองผิดเงินก็เสียไปเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงช่วงช่วง แปดสิบเนาะสิบเก้า ต้นๆนะฮะยุคยุคสองห้าสองอะไรจุดๆๆนี่แหละนะฮะทางทาง เอ็ม บี เอ เอ่อทาง Harvard นี่เป็นที่แรกนะฮะก็เลยออกหลักสูตร
ครับ
เอ็ม บี เอ มานะครับแต่ บี บี เอ ปริญญาตรีเนี่ยเป็น Wharton นะฮะแต่ว่าโทเนี่ยคือ Harvard เขาก็เลยออกหลักสูตรอะไรมาบางอย่างที่เป็นการจัดระบบความคิดนะให้กับพวกกูรูให้กับพวกนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะสื่อสารกันเป็นไงฮะเขารู้แหละว่าอ๋อ segmentation เขาอาจจะเรียกคำต่างกันแต่พอเขามาเรียนภาษา ของ เอ็ม บี เอ แล้วเขาก็สะท้อนไปสิ่งที่เขาทำมาบวกกับได้รับการ confirm จากการฟังกรณีศึกษาจากผู้รู้เนี่ยฮะอ๋อ มันคืออย่างนี้อย่างนี้นี่เองเขาก็จะบอกตัวเองครับว่าโอ้ยรู้งี้ก็เรียนเรียนเรียนบริหารธุรกิจมาสักนิดนึงยังจะดีกว่าที่จะเสียเงินไปสองร้อยล้านเมื่อเดือนที่แล้วสี่ร้อยล้านเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะผมเนี่ยเป็นจริงๆพื้นฐานเนี่ยคือเป็นที่ปรึกษานะครับเริ่มงานที่บริษัทที่ปรึกษา ควบคู่ก่อนจะเป็นอาจารย์ ก็ เราเจอปัญหาเยอะมากครับบริษัทเรียกว่าบริษัทที่แบบแสนล้านอ่ะแล้วก็มีปัญหาตรงเนี้ย เรารู้เลยฮะในส่วนเนี้ยเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยที่เป็น C level เนี่ยเขาไม่ได้มีพื้นฐานในการเรียนบริหารธุรกิจเลย แล้วเขาทำเขาทำขาดทุนไม่ได้พูดชื่อ <laughs> แล้วเขาทำขาดทุนไปสี่ห้าร้อยล้านเนี่ยนะฮะ จริงๆมันมาจากหนังสือเล่มเดียวก็ได้ แต่หนังสือเล่มสุดท้ายของ เอ็ม บี เอ เงี้ยกลยุทธ์การจัดการอย่างเงี้ยนะฮะแต่เขาเรียงร้อยไม่ถูกไงว่าอ๋อเป็นเพราะไอ้ระดับ function level เนี่ยมันเสียมันเลยสะเทือนมาระดับธุรกิจแล้วก็ระดับองค์กรแต่ถ้าเขาได้ได้รู้ฮะในเรื่องของการต้นน้ำปลายน้ำปลายน้ำขึ้นสินค้าได้ข้างบนสินค้าข้างล่างดูพฤติกรรมบริโภคไง ไอเนี่ยมันคือความรู้ที่แบบมันก็ยังใช้ได้อยู่ทั้งๆที่มันมีอายุกว่าเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่า คุณต้องหาคนที่เขาสามารถที่จะนำตัวความรู้เนี่ย มาเชื่อมกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะปัญหาในธุรกิจจริงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณไปดูคุณบอกว่าคุณดูผู้ประสบความสำเร็จได้ไม่เห็นเขาต้องเรียนเลย คุณจะเอาอย่างนั้นไหมล่ะฮะ คุณมีเงินหมื่นล้านเท่าเขาแม่ให้เขาให้เขาพลาดไปสี่ร้อยล้านนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ นะคุณทำไม่ได้ไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประหยัดเวลาที่สุดฮะคือการมารับความรู้ตรงนี้คำว่าความรู้ก็คือรู้ว่า ที่มาเป็นยังไงและต้องลงมือยังไง
ครับ ของท่านอาจารย์วิจิตรนะครับ
ส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่เรียนนะครับแล้วได้เจอกับผู้ประกอบการตัวจริงที่เขามาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ ถ้าท่านฉวยโอกาสได้ท่านได้ที่ปรึกษาท่านว่าจริงไหม สินค้าหลายตัวขายไม่ดี เพราะว่าปิดการขายไม่ได้ไปเจอนักขายนักขายบอกว่าพูดแค่ประโยคนี้ประโยคเดียว ยอดมาเป็นพันๆล้าน อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย
ครับ
มีอยู่บริษัทหนึ่งขายสมุนไพรนะไม่เอ่ยชื่อนะ แพงครับแต่ดีครับ แต่พอไปขายลูกค้าบอกแพง ตัวแทนขายกลับบ้านหมดเลยครับเพราะตอบไม่ได้ว่า มันไม่แพงก็ชอบจะบอกว่ามันไม่แพงมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ ใช่ไหมครับอันนี้ผมยกตัวอย่างของจริงให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่บริษัทเขามีปัญหาแบบนี้แล้วเรารู้ แก้ง่ายๆเลยครับแค่ประโยคเดียวยอดมาเป็นพันล้านนะครับปีละเป็นเป็นพันล้านนะครับ ง่ายๆเลยครับ คุณไม่สบายแล้วเราขายผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น โอเคไหมหรือคุณอาจจะซื้อให้คุณแม่ของคุณ แล้วเขาก็บอกว่า รู้ว่าดีอ่ะชื่อเสียงดีแต่มันแพง แก้ง่ายนิดเดียวครับ แค่ประโยคเดียว บอกว่าสินค้าของเราคุณรู้ว่าดีใช่ไหมดีอยากซื้อให้แม่กินแต่มันแพงถามง่ายๆเลยประโยคเดียวชีวิตแม่คุณกับไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างไหนแพงกว่ากัน ไม่ถึงสิบวินาที ลูกค้าได้สติซื้อไหมครับ ชีวิตแม่คุณกับ สินค้าตัวนี้อย่างไหนแพงกว่ากัน นี่คือคนที่มีประสบการณ์ ไม่มีแต่ตำราเพราะฉะนั้นถ้ามาเรียนแล้วแล้วก็เจอวิทยากรนะหรือผู้สอนที่เขามีประสบการณ์ อันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะคุณออสนะปรึกษาได้เลย
ใช่ใช่
ไม่เสียตังค์
ใช่
แล้วได้คีย์แพงด้วย
ครับ อ่ามุมมองของการเรียนเป็นไงบ้างครับพี่